ดีค่ะ ในนี้คือเส้นโวซุ่นแห้งค่ะ ที่ให้ดูไปแล้ว ที่ ทำโวซุ่นแห้งครั้งแรก ลองแช่ในน้ำมันไม่สีเหมือนงูเขียว เนี่ยค่ะ สีไม่เหมือนผักกงช่าย ไม่เหมือน วันนี้ก็จะทำโวซุ่นแห้งอีก ที่ซื้อมา สองต้นนี้ซื้อมาจากตลาดจีนอีกแห่งหนึ่ง สองต้นนี้ซื้อมาเมื่อวานเนี่ยค่ะ แล้วก็ทำการดึงใบออก ที่เป็นเนี่ยค่ะเพิ่งดึงออกเมื่อกี้ มันก็ยังสี ไม่ดำแบบนี้อันนี้คือเขาดึงออกตั้งแต่ตอนที่เขาจะเอามาขายแล้ว ตอนที่เขาถอนโหวซุ่นถอนเสร็จเขาจะดึงใบด้านล่างเนี่ยออกใบแก่ๆพอดึงออก มันก็จะเป็นรอยแบบนี้นะคะ นี่คือรอย ใบโหวซุ่น ใบกินได้ ส่วนนี้ มองเห็นยางไหม ไม่เห็นค่ะ ถ้าเป็นใบแก่ๆจะเห็นยางอยู่ตรงนี้ไหนมียางไหม ยางจะสีขาวเหมือนยางมะละกอ ไม่เห็นยางค่ะ ดึงจากตรงส่วนเนี้ย มันจะมียางสีขาว แล้วมีรสขมเหมือนกันเลย กับผักกาดหอมป่านี้ดูต้นนี้สิ ต้นนี้เนี่ยค่ะยางอู้ นี่ อ้าว ต้องสวมถุงมือดำถึงจะมองเห็น ก็คือมันมียางนะคะ พอดึงออกมาที่สีขาวๆเนี่ยคือยาง รสชาติเหมือนกัน ขมเหมือนกันกับผักกาดหอมป่าเลย ยางขาวๆเนี่ยค่ะ นี่ นั่นน่ะ ขม ขมแล้วสักพักหนึ่งมันจะหวาน เหมือนผักกาดหอมป่า มันจะต้องมีสรรพคุณบรรเทาอาการปวดไมเกรนสำหรับคนที่ มีไมเกรน นี่ไง สีขาวๆ วันนี้สนุกกับการทำโหวซุ่นแห้ง โอ้ ลืมให้ดู นี่ค่ะ นี่ เส้นที่ตากแห้ง จากต้นขนาดนี้นะ เนี่ยต้นประมาณนี้ซะด้วยซ้ำนี่ ต้นประมาณนี้ พอตากแห้งแล้ว เหลือเท่านี้ เมื่อเอานำไปแช่น้ำแล้วมันไม่เป็นสีเขียว แต่ไม่รู้ว่าจะมี ความกรอบไหม ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่แวะมาชมข้างล่างนี้ อยู่ข้างล่างนี้เป็นเขียงนะคะ อยู่ใต้แผ่นเนี้ยมันจะเป็นเขียงเนี่ยค่ะ เนี่ยจะเห็นขอบของเขียง นี่ เป็นเขียงแต่ว่าที่ดูคลิปที่เขากรีดนะเขาจะใช้แผ่นคล้ายๆอันเนี้ย ก็เลยลองนำมาตัดแล้วก็ใช้มีดคมๆกรีดมันไม่ขาด วันนี้ก็จะต้องกรีดบนแผ่นนี้ แต่เขียงจะอยู่ข้างล่างนี้ ครั้งก่อนเนี่ยกรีดบนแผ่นเขียงนะคะ กรีดบนแผ่นนี้จะง่ายกว่า เพราะว่าแผ่นมันกว้าง ขอบคุณมากๆนะคะ ไว้รอชมโวซุ่นรุ่น 2 โวซุ่นแห้งรุ่น 2 ค่ะ